ยังอยู่ในกรอบแคบๆ ตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันนี้ก็เหมือนกันก็คือว่าขึ้นลงสักประมาณสัก10เหรียญเท่านั้นเองนะคะก็คือขยับไม่มากนะ
ค่ะ อืม
ค่ะ
โดยที่ในสัปดาห์นี้ค่ะข่าวที่เราต้องตามของราคาทองคำนะคะก็ยังจะมีในเรื่องของตัวเลขตลาดแรงงานไม่ว่าจะเป็นอัตราการว่างงานตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นตัว
ค่ะ
GDP ค่ะประมาณการ GDP ไตรมาสที่จะถึงนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะซึ่งจริงๆคุณ
อ่า
ค่ะ
มนต์ก็เตรียมสไลด์มานะคะมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันคือมี
ค่ะ
3 ตัวที่
ค่ะ
ค่ะ
เราต้องตามก็คือ GDP ไตรมาสที่ 3
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งประกาศออกเป็นครั้งที่ 1 ของ
เป็นของรอบที่1 ใช่ค่ะ
อืม
สหรัฐ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะอีกอันหนึงก็คือการจ้างงานนอกภาคเกษตรซึ่งที่เราคุ้นกันว่า non farm payroll แล้วก็
ใช่แล้วค่ะ
อันสุดท้ายก็คืออัตราการว่างงานนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้สไลด์แรกผ่านไป
อันนี้สไลด์แรกผ่านไป
ตัวเลขการจ้างงานอันนี้น่าสนใจนะคะเพราะว่าจะประกาศกันวันศุกร์
ค่ะทุกวันศุกร์ค่ะ
ค่ะ คาดการณ์ยังไงบ้างสำหรับรอบนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับรอบนี้เองนะคะก็คือว่าคือเรามองว่าอย่างรอบที่แล้วที่มีการประกาศออกมาเนี่ยค่ะตัวเลขการจ้างงานอยู่ที่ระดับประมาณ 7.2% นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แต่ว่าตัวเลขที่ทางเฟดคาดว่าอยากจะให้เห็นนะคะก็จะอยู่ที่ระดับประมาณ 6.5% ก็จะต้องดูว่าในรอบนี้ที่มีการประกาศออกมาจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่า
ใช่ อืม
เรามีทำตัวเปรียบเทียบมาให้ดูเหมือน
ค่ะ
ขอกราฟิกสไลด์ที่2นะคะ
กันนะคะว่า ใช่ค่ะก็คือว่าจะเป็นการเปรียบเทียบดูค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาหลายๆปีที่ผ่านมาที่เวลามีสหรัฐมีการอัดฉีดเงินหรือว่าตัว
ค่ะ
QE ขึ้นมาเนี่ยนะคะเพราะทุกครั้งที่อัดฉีดเงินจะส่งผลยังไงกับตัวเลขตลาดแรงงานในบ้านเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งถ้าเห็นจากกราฟเนี่ยจะค่อนข้างที่จะชัดเจนคือแบ่งเป็น QE 1 QE 2 แล้วก็
ค่ะ
QE 3 ไปด้วยนะคะ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่ามาดูกันแล้วเนี่ยคุณมนต์คะตัวแต่ละครั้งเนี่ยคือ QE 1 กราฟมันจะปักหัวลงแต่
ค่ะ
QE 2 นี่ก็จะมีขึ้นบ้างลงบ้าง QE 3 นี่คือจำนวนเม็ดเงินที่ได้มีการอัดฉีดเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตลาดแรงงานเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะก็คือตัวเลขในตลาดแรงงานเองอะนะคะก็คือว่าถ้าที่เราดูจากตัวกราฟเองนะคะก็คือเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเห็นนะคะว่าตัวกราฟที่จะขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะมีตัวเลขที่ทำให้เห็นว่าครั้งแรกในช่วงก่อนที่จะมีตัวนโยบาย
มาแล้วนะคะ
QE ออกมาตอนนั้นเองสภาพเศรษฐกิจสหรัฐแย่มากนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือว่าตัวเลขตลาดแรงงานเนี่ยถือว่าติดลบลงมาเลยตอนนั้นทางสหรัฐเองก็เลยแก้ปัญหาโดยการอัดฉีดเงินออกมาก็เลยออกเป็น
ค่ะ
QE 1แต่หลังจากที่ออก QE 1ออกมาแล้วยังไม่ดีมากนักพอมารอบ2 QE 2ตามมาจะเห็นได้ว่าตัวเลขจากที่ติดลบมาตลอดก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แล้วรอบสุดท้ายก็เป็น QE 3 รอบนี้ที่ยาวออกมาอาจจะมี3หรือว่าที่เรียกว่า3ครึ่งตามออกมาด้วยนะคะก็จะเห็นได้ว่าทิศทางถ้าสังเกตดูค่ะจากลบขึ้นมาขึ้นขึ้นลงลงตอนนี้ค่ะสถานการณ์คือเริ่มดีขึ้นละบวกยาวขนาดนี้ก็จะเห็นได้ว่าตัวเลขตลาดแรงงานดีนั่น
ค่ะ ค่ะ อือฮึ อ๋อ ค่ะ
อืม
หมายถึงว่าเศรษฐกิจสหรัฐเองก็เริ่มไปในทิศทางที่ดีขึ้นก็จะมีผลกับในเรื่องของการประชุมของธนาคารกลาง
ค่ะ
ค่ะ
สหรัฐในรอบหน้าที่อาจจะเริ่มมีการลดจำนวน QE ออกมาด้วย
ค่ะ
แล้วราคาทองคำล่ะคะที่มีความเคลื่อนไหวในช่วงที่ดำเนินมาตรการ
เหมือนกันค่ะ ค่ะ
QE เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็มีการเปรียบเทียบมาให้ดูเหมือนกันนะคะว่าตัวราคาทองคำเองในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่
ค่ะ
QE ที่มีการ
ค่ะ
อัดฉีดขึ้นมาในแต่ละรอบเนี่ยค่ะตัวราคาทองคำออกมาเป็นยังไงบ้างจะเห็นได้ว่า
อืม
QE 1 ก็ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้น
ค่ะ
QE 2 ก็เพิ่มขึ้นแต่พอเป็น
ค่ะ
QE 3 เนี่ยค่ะคือภาพรวมทั้งหมดยังถือว่า ยัง ยังอยู่ใกล้ๆกับช่วงที่เป็นจุดสตาร์ทของ
ค่ะ
QE 2 ก็คือจุดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คือที่ผ่านมามีการปรับขึ้นบ้าง แต่ก็มีการปรับตัวลดลงมาบ้างเล็กน้อยค่ะแต่โดยรวมเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่าเป็นทิศทางที่ค่อนข้างบวก
อืมค่ะ
ก็คือยิ่งถ้ามี QE เข้ามาสิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพอมีการอัดฉีดเงินเข้ามาเนี่ยค่ะตลาดหุ้นก็ปรับตัวขึ้นตลาดทองคำเองด้วยก็เช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นจากการคาดการณ์ QE ในเวลานี้เนี่ยกลยุทธ์ในเรื่องการลงทุนในทองเนี่ยคุณมนแนะนำยังไงคะ
ค่ะ ค่ะอย่างตอนนี้เองคือเรามองว่าอย่างที่เราคุยกันมาหลาย ๆ สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ตัว QE เองเนี่ยเป็นไปได้ว่ารอบนี้อาจจะยังไม่ได้มีการปรับตัวลดสำหรับในสิ้นปีนี้อาจจะมีการไปลดอีกทีนึงประมาณปลายปีหน้า
ค่ะ
ดังนั้นเองนะตอนนี้ปัจจัยที่เป็น QE อาจจะยังไม่กดดันตัวราคาทองมากนักนะคะ แต่ว่าในแง่ของนักลงทุนเองเนี่ยค่ะก็ใกล้จะปลายปีแล้ว
อืม
ก็อาจจะอยากรู้ค่ะว่าจะเข้ามาลงทุนทองคำยังไงในช่วงที่เป็นสถานการณ์แบบนี้กลยุทธ์แบบนี้
ค่ะ
แต่ว่าสังเกตนะคะ ตัวราคาทองคำไม่เกี่ยวกับปัญหา
ภายในประเทศค่ะ
ภายในบ้านเมืองเรานะคะ
การเมืองอ่าค่ะ
ค่ะก็คือว่าหลักๆยังดูสถานการณ์ของทางสหรัฐเป็นหลักนะคะ
ค่ะ
อ่า
ในระยะอย่างช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมากองทุนอย่าง SPDR ขายออกมาอยู่ที่ระดับประมาณ 5 ตันได้นะคะแต่ว่าพอถ้าเรามาดูกราฟ
อืม
ถ้าเป็นกราฟของการลงทุนระยะสั้นของ
ค่ะ
ค่ะ
ตัวราคาทองคำนะคะ
โอ้โห
ก็จะเห็นจากกราฟได้ว่าเนี่ยตอนนี้
หลายสีมากค่ะ
แนวรับจะอยู่ที่ 1,290 แนวต้านอยู่ที่
ค่ะ
1,330 นะคะ ก็คือว่าเรามองว่าการย่อตัวยังมีโอกาส
อืม
อืม
แต่คือเราให้น้ำหนักค่อนข้างน้อย
ค่ะ
ค่ะ
จำกัดแล้วนะคะ คือเราเชื่อว่าสุดท้ายถ้าย่อลงมาแล้ว ที่แนว 1,290 เนี่ยน่าจะเป็นแนวที่มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
เพราะปัจจัยหนึ่งเนี่ยค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลของทางอินเดียด้วย
ค่ะ
ก็คือยังมีแรงซื้อค่อนข้างมากตั้งแต่ช่วงประมาณต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นถ้าย่อลงมาเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ก็ไม่น่าจะหลุดประมาณ 1,290
ค่ะ
ค่ะ
จนถึง 1,280 ค่ะ
อ่า
แล้วเส้นต่างๆของคุณมนนี่มีนัยยะอะไรยังไงบ้างไหมคะสำหรับทางเทคนิค
ค่ะก็คือจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเชื่อว่า ตัวกราฟเองนะคะ น่าจะอยู่ในเส้นระหว่างสีชมพู
อืม
ค่ะ
แนวนี้ก็คือน่าจะมีโอกาสที่จะเฉียงกลับขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันนี้คือเป็นในรูปของการลงทุนระยะสั้นนะคะแต่พอ
ค่ะกระเถิบไปยาวอีกนิดนึง
ค่ะ อีกอันนึงค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นในแง่ของการลงทุนระยะกลาง
ระยะกลาง
ค่ะ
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 ระยะกลางนี่เทรนด์จะคนละอย่างกันเพราะว่าอาจจะยังเป็นเทรนด์ขาลงอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะถ้าเป็นระยะกลาง ใช่ค่ะ ภาพใหญ่ของระยะกลางเนี่ยยังถือว่าเป็นเทรนขาลง แต่จะเห็นได้ว่าถ้าเราดูที่แนวรับของระยะกลางเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่น่าจะต่ำกว่า 1,260 ดังนั้นคือเรามองว่าอย่างการย่อตัวลงมาในรอบนี้ของราคาทองคำเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ที่แนวประมาณ 1,260 น่าจะเป็นแนวต่ำสุดละ หลังจากนั้นเองเราเชื่อว่าน่าจะสามารถเบรกแนวพันเส้นสีชมพูเส้นนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็คือมีโอกาสที่จะเบรก
ค่ะ
1,400
ขึ้นมาได้ แล้วถ้าสามารถยืนเหนือ 1,400 เนี่ยค่ะ คือเรามองว่าโอกาสที่จะไปทดสอบใกล้ๆประมาณ
อือฮึ
1,500 น่าจะเป็นไปได้อยู่
อืม
และยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีนะคะ
ค่ะ
คืออย่างสมมติว่าถ้าเราดูต้นปีราคาทองคำเปิดประมาณ 1,600 เหรียญ
ค่ะ
เราเชื่อว่าจนถึงช่วงก่อนปิดปลายปีนี้อย่างน้อยจะต้องมีแรงซื้อดันขึ้นมา มีโอกาสจะขึ้นไปปิดปลายปีนี้นะคะแถวๆประมาณ
ค่ะ
1,450 จนถึง 1,500 เหรียญค่ะ
อืมค่ะก็น่าติดตามมากทีเดียวนะคะก็
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณคุณมนนะคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
มนต์คะ
ค่ะ
ค่ะ
หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับช่วงนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย เปิดมุม